ภาษาไทยในส่วนต่อไปนะฮะเป็นส่วนของการแปลความหมายของคำ อ่านะฮะข้อสอบข้อสอบ part นี้เนี่ยก็คืออ่าเขาจะมีประโยคมาให้นะฮะอ่าดูเลยก็ได้เขาจะมีประโยคมาให้แล้วเขาก็จะมีขีดเส้นใต้ถามนะฮะขีดเส้นใต้ถามเนี่ย ขีดเส้นใต้ถามเราว่าไอ้คำที่ขีดเส้นใต้เนี่ยที่เขาขีดเส้นใต้เนี่ยเนี่ยจิตสำนึกเนี่ยนะฮะหรืออะไรเนี่ยเบาะแสเนี่ยนะฮะมันหมายความว่ายังไงคือแปลความหมายของมันออกมาแค่นั้นเองฮะไม่จำเป็นต้องไปท่องพจนานุกรมนะเพราะเชื่อเถอะว่าจากบริบทที่เขาให้มาเป็นประโยคเนี่ยแล้วก็มาถามเฉพาะคำที่ขีดเส้นใต้นั่นน่ะท่านดูบริบทท่านก็ตอบได้แล้วนะฮะข้อแบบนี้เป็นข้อแจกเป็นข้อแจกคะแนนเลยนะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านท่านควรทำให้ได้นะฮะอ่ะเราลองมาดูฮะ คณะกรรมการเริ่มทำเลยนะทำไปพร้อมผมนะฮะข้อหนึ่ง คณะกรรมการได้ดำเนินการเผยแพร่อุดมการณ์แผ่นดิน ทำแผ่นดินทองไปตามลำดับคำว่าอุดมการณ์หมายถึงอะไรฮะอุดมการณ์คนคนนี้มีอุดมการณ์เราจะทำตามอุดมการณ์คำว่าอุดมการณ์คืออะไร อุดมการณ์คืออะไรฮะ ความหมายที่แท้จริงไม่ใช่ ใช่ไหม เนี่ยเราไล่ตัดไปทีละข้อความรู้ความเข้าใจก็ไม่ใช่มันสูงกว่านั้นน่ะอุดมการณ์น่ะ อุดมการณ์คืออะไร บางคนมีอุดมการณ์ว่าฆ่าคนแล้วไม่ผิดนะเพราะว่าเป็นคำสั่งของซาตานอย่างเงี้ยเคยได้ยินข่าวใช่ไหมนะฮะเพราะฉะนั้นคำว่าแนวคิดที่ถูกต้องก็ไม่ใช่อุดมการณ์ฮะบางทีอุดมการณ์อาจจะเป็นแนวคิดที่ไม่ถูกต้องก็ได้ฮะ อุดมการณ์คือจินตนาการอันสูงสุดจำไว้นะสูงสุดของเราละที่เรายึดถืออยู่นะฮะนั่นคืออุดมการณ์นะฮะต่อครับข้อสองครับข้าราชการควรสร้างจิตสำนึกใหม่ในการให้บริการแก่ประชาชนคำว่าจิตสำนึกคืออะไรฮะ จิตสำนึกคืออะไร จิตสำนึกจิตสำนึก ความสามารถของจิตไม่ใช่ละ ภาวะของจิตที่อยู่ส่วนลึกก็ไม่ใช่ใช่ไหมไอ้จิตสำนึกมันไม่ได้อยู่ส่วนลึกฮะมันทำให้เรารู้สึกตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นครับ ตอบคอควายครับภาวะของจิตที่ตื่นและรู้ตัวนะฮะไม่ยากข้อสามฮะ ตำรวจยังไม่พบเบาะแสของคนร้ายเบาะแสคืออะไรฮะ ตำรวจไม่พบอะไร ไม่พบร่องรอยของคนร้ายเห็นไหม นักกีฬาที่ดีจะต้องเล่นตามกติกา กติกาหมายถึงอะไรฮะ สังคมเราต้องมีกติกา ในโรงเรียนก็ต้องมีกติกา ในที่ทำงานก็ต้องมีกติกาในกติกาคือมีอะไรฮะ มีอะไรฮะ สังคมก็ต้องมีกติกาโรงเรียนก็ต้องมีกติกามีข้อบังคับไง ให้ต้องปฏิบัติตามนะฮะ ถ้าทำผิดกติกาก็ฟาวใช่ไหมในการเล่นในการเล่นกีฬานะฮะถ้าอยู่ในสังคมทำผิดกติกาก็ ถูกดำเนินคดีนะฮะ ข้อห้า เพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามนโยบาย อำเภอจึงเปิดบริการจัดทำบัตรประชาชนในวันเสาร์ฮะคำว่านโยบายคืออะไรฮะนโยบายคืออะไร คือแนวทางที่วางไว้แนวทางที่วางไว้ นะฮะที่ประชุมได้พิจารณาแล้วเห็นชอบกับมาตรการที่หน่วยงานเสนอคำว่ามาตรการคืออะไรฮะ มาตรการคือ หลักการใช่ไหม นะฮะหลักการที่เรากำลังจะจะปฏิบัติไงนะฮะเรียกว่ามาตรการนะฮะ ต่อนะครับข้อเจ็ดครับ เห็นไหมไม่ยากเลยการแปลความหมายของคำ นะฮะ ข้อเจ็ด บุคคลที่บกพร่อง แต่อยู่ในวิสัยที่องค์กรรับได้จะเข้ารับการฝึกอบรมวิสัยหมายถึงอะไรฮะ วิสัยหมายถึงอะไร ไม่ใช่นิสัยนะวิวิวิสัย นะฮะ หมายถึงอะไรเคยได้ยินคำว่าวิสัยทัศน์ไหม วิสัยทัศน์หมายถึงอะไร วิสัยทัศน์หมายถึง การมอง การมองเหตุการณ์ใช่ไหมนะครับทัศนะเนี่ยทัศน์เนี่ยแปลว่าการมองนะฮะ นะฮะทัศนะนี่แปลว่าการมองเพราะฉะนั้นวิสัยหมายถึงเหตุการณ์ นะฮะการมองเหตุการณ์การมองความเป็นไป การมองความเป็นไปนะฮะเพราะฉะนั้นครับวิสัยหมายถึงเหตุการณ์นะจำไว้นะ ข้อแปด เหตุแห่งความวุ่นวายนี้ได้ทำให้เกิดการปฏิวัติปฏิวัติหมายถึงอะไรฮะ การปฏิวัติอ่ะนะฮะ ประเทศไทยนี่ปฏิวัติมาหลายครั้งละนะฮะไอ้ปฏิวัตินี่คืออะไรปรับปรุงให้เหมาะสมประทุษร้ายต่อราชอาณาจักรไม่ใช่ฮะตัดทิ้งฮะอ่า เปลี่ยนแปลงระบอบการบริหารบ้านเมือง ไม่ใช่ไม่ได้เปลี่ยนแปลง ปกครองบ้านเมืองที่ใช้อำนาจตามอำเภอใจไม่ใช่ฮะปฏิวัติหมายถึงการใช้อำนาจบริหารเด็ดขาด เข้ามาใช้อำนาจบริหารโดยเด็ดขาดนะฮะส่วนใหญ่จะทำโดยทหารหรือผู้มีอำนาจผู้ที่มีอาวุธอยู่ในมือทหารตำรวจหรือกลุ่มประชาชนที่มีมีศักยภาพนะฮะข้อเก้า เพราะจะก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภคอย่างมหันต์ฮะมหันต์คืออะไรฮะ มหันต์มหันต์ เกิดอันตรายต่อผู้บริโภคอย่างมหันต์มหันตภัยอ่ะ คือภัยอะไร ภัยร้ายแรงมหันต์ไงนะฮะข้อสิบครับเขามีอาการคลุ้มคลั่งอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน นะฮะเขามีอาการคลุ้มคลั่งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนคลุ้มคลั่งหมายถึงอะไรฮะ ไม่ได้หมายถึง ไม่ได้ถึงไม่ได้ไม่ได้หมายถึงสบายแน่นอนไม่ได้ถึงปกติไม่ใช่ไม่ได้แจ่มใสฮะกัดกุ้มกับมืดมืดมัวเอาอะไรฮะฟ้ามันคลุ้มคลั่งเคยได้ยินบ้าง ท้องฟ้ามันคลุ้มคลั่งเพราะฉะนั้นมันมืดมัวฮะคลุ้มคลั่งคือมืดมัว โอเคนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะของข้อสอบนะฮะการ อะไรการแปลความหมายของคำนะฮะซึ่งไม่ได้ยากเย็นอะไรเพราะมีบริบทให้นะครับถ้าท่านฝึกบ่อยๆหรือว่าเป็นคนที่รักการอ่านอยู่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าข้อสอบการแปลความหมายของคำเนี่ยจะจะเป็นข้อสอบที่แจกคะแนนให้กับท่านนะครับ